วันนี้ณอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาสรรพ์ตำบลประโคนชัย อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ มูลนิธิชัยพัฒนาจัดพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน จำนวน 498,315 กิโลกรัม ให้แก่เกษตรกรและราษฎรจำนวน 4,608 ราย จาก 137 หมู่บ้าน 26 ตำบล ในพื้นที่ 9 อำเภอของจังหวัดบุรีรัมย์ประกอบด้วย อำเภอคูเมือง หนองกี่ ประโคนชัย พุทไธสง ลำปลายมาศ นาโพ พลับพลาชัย ชำนิ และบ้านใหม่ชัยพจน์ ที่ประสบอุทกภัยจากเหตุฝนตกหนักในปี 2566 ส่งผลให้พื้นที่การเกษตรเป็นบริเวณกว้างได้รับความเสียหายรวม 33,221 ไร่ โดยมีหม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธี ส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมในพิธี ทั้งนี้เมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน ซึ่งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสุรินทร์ โดยมูลนิธิชัยพัฒนาได้สนองพระราชดำรัส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีดำเนินการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวมาตั้งแต่ปี 2556 เพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทาน แก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปัจจุบันมีเกษตรกรในพื้นที่ 3 จังหวัดเข้าร่วมโครงการประกอบด้วย อำเภอเมืองสุรินทร์ อำเภอจอมพระ อำเภอศรีขอรภูมิ อำเภอชุมพลบุรี และอำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ และอำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ